สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา บอกวิธีการดูแลมะพร้าวในช่วงที่อากาศแล้งๆนะครับมะพร้าวเป็นพืชที่ต้องการความชื้นสัมผัสหน้าดินนะหรือว่าในสวนเนี่ย ค่อนข้างสูงแล้วก็เกษตรกร ที่ผ่านมาสองปีเนี่ย จะแก้ปัญหาหน้าแล้งนะครับอย่างโซนภาคกลางเนี่ยจะใช้วิธีการฉีดพ่นน้ำเข้าไปที่คอมะพร้าวเลย แต่ว่าสวนที่เราอยู่ตรงเนี้ยไม่สามารถขุดร่องน้ำได้เนี่ย เราจะใช้วิธีการ เลี้ยงวัชพืชเอาไว้นะไม่ไม่ไม่เน้นวิธีการใช้สารกำจัดศัตรูพืชนะครับจะใช้วิธีการตัด แล้วก็ฉีดพ่นด้วย โฟร์ทรี กับบูสเตอร์เนี่ยนะครับเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง อัตราการใช้ก็คือ โฟร์ทรี สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ใช้บูสเตอร์เนี่ยห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วฉีดไปที่ คอมะพร้าวเลย นะครับแล้วก็ช่วงไหนที่ อากาศแล้งหรืออากาศร้อนเนี่ยก็ต้องดึงน้ำเข้ามาในร่องหรือให้น้ำเขาหน่อยนะครับใครที่ สามารถ รดน้ำได้ก็รดน้ำนะครับเพิ่มความชื้นหน้าดินให้เขาเดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูนะครับว่าบูสเตอร์กับ โฟร์ทรี คู่นี้ ผสมผสมเสร็จแล้วเนี่ยฉีดตรงไหนนะครับ เมื่อเราผสมตามคำแนะนำนะครับ โฟร์ทรี สองช้อนแล้วก็บูสเตอร์ ห้าซีซี อันนี้เวลาฉีดเนี่ยเราผมบอกว่าถ้าฉีด ทั่วต้นเนี่ยอาจจะยากแต่วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือฉีดเข้าที่คออย่างนี้นะฮะ รอบๆคอเขา ฉีดพ่นอย่างเงี้ยครับก็เป็นการ เพิ่มความชื้นให้เขาด้วยนะครับเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งถ้าช่วงไหนฝนแรงๆเนี่ยก็ควรจะเติมน้ำให้เขานะครับเพราะว่าถ้าอากาศแล้งเนี่ยมะพร้าวจะสลัดลูกทิ้งแต่ถ้าเราให้น้ำเขาเป็นประจำเนี่ยโอกาสที่จะสลัดลูกก็ลดลงนะครับปลูกให้ได้ระยะนะครับ หกคูณหกเมตรเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างเหมาะสมนะครับแล้วก็รักษาความชื้นหน้าดินเอาไว้อย่าให้ดินแห้ง อย่าให้มันแล้งจนเกินไปเพราะว่าถ้าแล้งเกินไปเนี่ยไม่ติดจันแน่นอนนะครับ